ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจุดเด่นของวันเจริญเนี่ยคือเขามีลักษณะเด่นยังไงอะคะน้าไหม
smooth ครับ
มีความ smooth มีความหล่อ
ดูเหลี่ยมเดียวจบหมดทั้งตัวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องเต๋อพาเที่ยวนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกควายบ้านโนนคูนะคะซึ่งอยู่ที่จังหวัดไหนคะน้อง
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะคะที่อยู่เรามาติดตาม น้องวันเจริญแล้วก็ไข่มุกขาวนะคะว่า
ครับ
มีการเจริญพัฒนาไปแบบไหนบ้างนะคะเพราะว่าจากที่คุณแม่มาคราวที่แล้วน้องเขายังตัวไม่ใหญ่เท่านี้เลยค่ะน้าไหม
ครับ ครับ ยังเป็นเด็กอยู่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าโตขึ้นเยอะครับ
ตอนนี้นี่เขาประมาณกี่ปีแล้วนะคะน้าไหม
ตอนนี้1 ปี 7 เดือนครับ
1 ปี 7 เดือนโอ้โหแต่ตอนนั้นตอนที่มาถ่ายครั้งแรก
ครับ 9น่าจะ9 เดือนหรือ10 เดือนนี่นะครับ
9 เดือนแต่ตัวเขายังไม่ใหญ่เท่านี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
โหวันเจริญนี่มีเป็นลูกของแม่วันใหม่
ใช่ครับเป็นลูกของแม่วันใหม่กับพ่อก้าวเจริญ
โอ้โหนี่เขามาทางพ่อเขาเหมือนอย่างที่น้ำใหม่บอกเลยว่า
ครับ
แม่วันใหม่นี่คือส่งลูกมาทุกตัวไปทางสายพ่อเลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างตัวน้องวันเจริญเขาได้โครงสร้างได้อะไรอย่างเงี้ยน้ำใหม่ก็จะมาเป็นเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์ครับ
ข
ของฟาร์มครับ
องฟาร์มน้ำใหม่อีก
ใช่ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจุดเด่นของวันเจริญเนี่ยคือเขามีลักษณะเด่นยังไงอะคะน้าไหม
smooth ครับ
มีความ smooth มีความหล่อ
ดูเหลี่ยมเดียวจบหมดทั้งตัวครับตัวนี้มีความพร้อมของร่างกายคือกระดูกแข้งขาหน้าตาวงเขาแล้วก็ความยาวลำตัวความลึก อะไรมันสมส่วนครับตัวนี้
ตอนนี้นี่เขาสูงประมาณเท่าไหร่อะคะน้าไหม
ตอนนี้สูง153นะครับ เมื่อวันที่14 พฤษภาไปประกวดที่พิษณุโลกสูง153น้ำหนัก804กิโลครับ
ค่ะ โอ้อ๋อนี่วันเจริญนี่ได้ลองชิมสนามประกวดแล้ว
สนามแรกครับ
ที่พิษณุโลก
ได้รางวัลที่5ครับชมเชยมาครับ
โอ้รางวัลการันตีแล้วน้องแค่ปีกว่าๆเองโอ้แล้วไปแข่งกับรุ่นไหนอะคะน้าไหม
ครับ แข่งรุ่นฟันน้ำนมนะครับแต่ว่าที่อยู่ในสนามเขาจะแบกอายุเขาประมาณปีหนึ่ง นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันมีอยู่2 ปี 4 เดือน2 ปี 5 เดือนอย่างนี้ครับตอนเขาไปนั้นปี 6 เดือนครับ
อ๋อ
ก็เสียเปรียบอายุเขาอยู่นะครับ
เพราะว่าสู้พี่ๆ2 ปีกว่าไม่ได้เหรอคะโอ้
ครับ ก็คงต้องรออีกปีหน้านะครับ
อ๋อปีหน้าเราก็จะเดินสายประกวด
ปีหน้าก็ยังอยู่ฟันน้ำนมอยู่ครับ
ค่ะโหขนาดนี้เขายังสูง150กว่าแล้วแค่ปีกว่าๆเอง
ครับ ครับ
แล้วไม่อยากจะคิดเลยว่าปีหน้า2 ปีกว่าๆนี้ความสูงเขาจะเฉียด
ก็
160แน่เลย
คิดว่าครับคิดว่าน่าจะถึงแน่นอนครับ 160
โอ้โหแต่หน้าตาเขาหล่อมากอย่างที่น้าใหม่บอกคือเขาได้ความ
ครับ
smooth ในตัวของเขา
ครับ
หน้าตาไปทางพ่อของเขาหลังตรงมากเลยอ่ะเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่ดีต้องมียังไงบ้างคะน้าไหม
ครับ พ่อพันธุ์ที่ดีก็ความสมส่วนของร่างกายนะครับความ smooth ความหล่อหน้าตาวงเขาแข้งขาพอประมาณนะครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีครับ
ค่ะ โอ
แล้วทีนี้พวกสำหรับผมนะครับพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ
้
ผมไม่ดูเฉพาะพ่อ
ค่ะ
นะครับผมจะดูทายาทเขาด้วย นะครับ
ก็คือลูกของเขา
ใช่ครับลูก
อ๋อ
ของเขาออกมาสมมติว่าเขาดี
ค่ะ
เราถึงจะการันตีได้ว่าควายพ่อพันธุ์ตัวนี้สมบูรณ์แบบ
แค่ปีกว่าๆจะสูง <laughs> จะสูงกว่าคุณแม่แล้วคุณแม่159นี่ดูหูอีกนิดเดียวเองเขาก็จะไม่กี่เดือนเขาก็จะสูง
ใช่ครับ
โอ้โหไวมากเลยอย่างนี้เท่ากับว่าอนาคตข้างหน้าเต็มที่ของเขาก็น่าจะ 160 กว่าไหมคะ
ผมคิดไว้กับประมาณแอบหวังไว้ก็ประมาณ170
โอ้
หวังลึกๆครับตัวนี้น่าจะถึงครับ
อืมเขาบอกควายนี่โตเต็มที่ประมาณ7 ปี
6 ปีกว่าถึง7 ปีนี่ครับเต็มที่แล้วครับ
โอ้ลุ้นเพราะว่าอีก4 ปีสิคะเนี่ยประมาณ4 ปี3 ปีกว่า
อีก5 ปีครับถึงจะเต็มควายตัวนี้
ๆตอนนี้
ตอนนี้เพิ่งได้ปี7 เดือน
โอ้ หนูคิดว่าปี
<laughs>
9 <laughs> อันปี7 เดือนเองนะ
ปี 7 เดือนครับ
สูง 153
ครับ
โอ้ปี7 เดือน
มีลุ้นอีก5 ปีครับ
โอ้โห
อย่างน้อยๆความสูงเขา
เผลอๆกว่าด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่า
ใช่ครับ
อีกหลายปีจริงๆอย่างที่น้ำใหม่บอกตอนนี้เขาก็153กับปี7 เดือนเอง
ครับ
โหดูบั้นท้ายของเขาชอบบั้นท้ายของเขามากบั้นท้ายตัวนี้เหยียบไปหน่อยลูก
เดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายครับ
นี่ ตัวนี้คือน้ำใหม่ขอนำเสนออีกหนึ่งตัวนะคะคือเขาบอกว่า
ครับ
หลายๆท่านบอกว่าพันธุกรรมที่ดีด้วย
ครับ
หลายๆอย่าง
ดูบั้นท้ายเขาครับ
บั้นท้ายตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะน้ำใหม่
บั้นท้ายตัวนี้ลูกแม่วันใหม่บั้นท้ายมะนาวตัดทุกตัวครับ
อย่างวันเจริญนี่นะคะตัวนี้ดูโคนหางของเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ
ครับ ดูด้านหลังมันจะสูงกว่าแม่น้องเต๋อแล้วครับ
ใช่ <laughs> มอง
<laughs> เพราะว่าด้านหลังควายจะสูงกว่าด้านหน้าครับ
ไม่เห็นน้ำใหม่ มองไม่เห็นหนู <laughs> อันนี้เรื่องจริงค่ะด้านหลังคือน้ำใหม่จะมองไม่เห็นคุณแม่นะคะเนี่ยคือเขาสูงมากแล้วบั้นท้ายนี่อย่างที่น้ำใหม่บอกตัดทุกตัวเลยนะคะนี่วันนี้พี่เต๋อไม่มาคุณแม่ขออนุญาตจับไข่แทนน้องเต๋อนะคะนี่ดูไข่ของเขานี่ขนาดเขาแค่ปีกว่าๆแต่เหมือนอัณฑะของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะเขาบอกว่าไข่ใหญ่นี่คือเหมือนตัวอสุจิ
ครับ ใช่ครับ ครับ
น้ำเชื้อของเขามีเยอะใช่ไหมคะน้ำไหม
ครับ
โอ้ดูลำตัวดูช่วงหน้าของเขานะคะตัวนี้ก็ถือว่า จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอีกหนึ่งตัวไหมคะน้ำไหมตัวนี้
ครับ คิดว่าน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตครับก็เลยขอเก็บไว้เป็นทำ กะว่าถ้าศูนย์รีดน้ำเชื้อเราผ่านมาตรฐานวันไหนนะครับ ก็คงจะพอดีกับตัวนี้รีดน้ำเชื้อได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ปี7 เดือนนะครับเขายังไม่ได้จับเหลี่ยมเลยครับ เขายังกลมอยู่เลยครับ กว่าจะผสมได้ก็อีกประมาณสัก6 เดือน7 เดือนนะครับก็จะเริ่มลองทดสอบ
ก็คือจะเอาวันเจริญนี่เข้ารีดน้ำเชื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ก็6-7 เดือนก็เท่ากับว่าวันเจริญนี่ก็ประมาณ2 ปีกว่าๆใช่ไหม
2 ปีครับ
2 ปี
2 ปีจะเริ่มนะครับตัวนี้ประมาณ2 ปีหรือว่า2 ปีนิดๆก็จะเริ่มทดสอบน้ำเชื้อแล้วครับ
โอ้อย่างนี้เท่ากับว่าฟาร์ม
เพราะว่าพี่เขาคือหยกขาวนะผมรีดน้ำเชื้อตั้งแต่ ปี11 เดือนครับ
โอ
ยังไม่ถึง2
้
ปีผมรีดน้ำเชื้อได้เลย
โหแสดงว่าเขามีความแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย
พี่ชายเขา ใช่ครับ
อันนี้ก็รอที่ศูนย์รีดน้ำเชื้อเสร็จอย่างเดียวแล้วก็น้ำใหม่ก็จะรีดทั้งวันเจริญ
ครับ ครับ รอศูนย์รีดน้ำเชื้อผ่านอย่างเดียวครับก็น่าจะพอดีกันกับวันเจริญรีดน้ำเชื้อได้
โอ้อย่างนี้เราก็จะมีเหล่ากอของน้ำใหม่ชัดเจนมากขึ้นจะใครตรงนี้ใครก็จะพูดว่าเป็นเหล่าของน้ำใหม่แล้วหลายๆตัวหลายๆอย่างทั้งอาณาจักรควายเผือกแล้วก็ทางเริ่มมาทางสายดำด้วยอะไรด้วยโอ้อย่างนี้เท่ากับว่าน้ำใหม่นี่คิดสร้าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
เหล่ากอของน้ำใหม่เองคือเหล่าควายโอ้โหอย่างนี้เท่ากับว่าทุกอย่างที่คอกควายบ้านโนนคูนี่คือมีศูนย์รีดน้ำเชื้อ
ครับ ครับ
รับทั้งรับผสมจริง
ครับ
แล้วก็จำหน่ายน้ำเชื้อโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยในการผสมจริงเงี้ยราคาเท่ากันไหมคะทั้งไข่มุกแล้วก็
ครับ ต่อไปนะครับเราอาจจะงดการผสมจริงนะครับอนาคตข้างหน้าเพราะว่าถ้าศูนย์รีดมาตรฐานผ่านนะครับ
ค่ะ
คงต้อง งดผสมจริง นะครับ
อืม
คือเรารีดน้ำเชื้อให้พี่น้องกระจายให้พี่น้องทั่วประเทศคิดว่านะครับก็จะ มอบให้กรมปศุสัตว์ประมาณสักตัวละ 2,000 โดสนะครับมอบให้ฟรีๆเพื่อจะไปกระจายให้พี่น้องคนเลี้ยงควายทั่วประเทศนะครับ
โอ้ ค่ะ โอ้อย่างนี้2,000กว่าโดส
ครับ
ตัวละ2,000กว่าถ้าคุณว่าให้กรมไป
ครับ
เกือบ4,000กว่าโดสเลยโอ้โหอย่างนี้ชาวบ้านในละแวกหนองบัวลำพูนี่ได้อานิสงส์จากคอกควายบ้าน
จะมอบให้กรมปศุสัตว์ก็แล้วแต่ทางกรมจะบริหารจัดการไปทางภาคไหนบ้าง
ค่ะ อ๋อก็คือกระจายทั่วประเทศอ๋อก็คือเราให้กรมปศุสัตว์ของจังหวัดหนองบัวลำพู
ใช่ครับ ผมตั้งเป้าไว้นะครับ
ค่ะ
ผมจะให้กรมปศุสัตว์ไปตัวละ 2,000 โดสก็แล้วแต่
ค่ะ
ทางการทางใช่ครับ
ปศุสัตว์ทางราชการอะไรอย่างนี้
แล้วแต่เขาจะไปบริหารจัดการนะครับคือตั้งเป้าไว้แบบนั้นครับเพื่อจะแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรของเรา
อืม ค่ะ โหได้อย่างนี้ก็หนูมองว่าดีมากๆเลยนะคะทั่วทุกภาคก็จะได้นำเชื้อของวัชเริญแล้วก็ยกไข่มุกขาวด้วย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้สายภาคโซนภาคกลางก็จะมี สาย
ครับใช่ครับ
คอกควายเหล่าบ้านน้ำใหม่แล้ว โอ้
โอ้โห ห่างแม่ไม่ได้ครับยังเด็กอยู่
โอเค เหรอ เด็ก
<laughs> ร้องอย่างเดียว
เด็กนี่จะตัวเท่าแม่เขาแล้วอะค่ะ
<laughs>
แม่เขารู้สึกว่าจะใหญ่กว่าแม่เขาด้วยมั้งคะเนี่ย
ใหญ่กว่าแม่แล้วครับใหญ่กว่าแม่เยอะครับ
ใหญ่กว่าแม่แล้วอะค่ะตัวนี้ดูบั้นท้ายคุณแม่ชอบบั้นท้ายเขามากเลยนะถือว่าเป็น อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ อีกหนึ่งตัวของ เหล่าน้องใหม่เลยนะคะตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนี่ก็มาได้ใช่ไหมคะน้องใหม่
ครับ ครับ ได้ครับ
พร้อมโอเพนตลอด
ใช่ครับ
ให้ความรู้ตลอด
ได้ครับ
บางท่านคือไม่มีความรู้เรื่องนี้หรือว่าอยากใหม่ๆมาคือแบบมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างนี้น้องใหม่ยินดีไหมคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ทุกภาคด้วย
ยินดีครับใช่ครับ
โอ้ แล้วอย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเขามาพร้อมมาเรียนมาอยู่ที่นี่เลยน้าไหมเปิด
ได้ครับ
คือแบบมาอยู่เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยครับ
โอ้
มีที่พักให้ด้วยครับ
เหรอแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมคะน้าไหม
ครับ ไม่มีครับ
ฟรีด้วย
ฟรีครับ
คือกินอยู่กับน้าไหมด้วย
ใช่ครับมาเลยครับใครสนใจจริงมาครับ
โอ้นี่นะคะน้าไหมโอเพนมากเปิดมากพร้อมที่จะให้ความรู้ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่า
ครับ ใช่ครับขอให้มีความสนใจในการเลี้ยงควายก็พอแล้วครับ
คราวที่แล้วที่คุณแม่มาคือเขายังไม่ใหญ่เท่านี้นะคะอันนี้คือเขาเหมือนเขาใหญ่ขึ้นสูง160ได้แล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่ครับ 165ครับ
ป๊าดโอ้โห
1,200 กว่ากิโลครับ
โอ้เป็นตันแล้วนะคะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเอง
ตัวนี้ ครับตันกว่าแล้วครับ
ตันกว่า แข้งขาของเขาก็ใหญ่เพิ่มมากขึ้นแต่ที่แน่สะดุดตาคุณแม่มากคือเหมือนกระดานเข่าเขาใหญ่มากขึ้น
ครับ ใช่ครับ